สวัสดีครับคุณพ่อแหลมสวัสดีครับนี่ผมมาตามถึงพ่อแหลมบุรีรัมย์นะครับพ่อแหลมบุรีรัมย์น่าจะจำกันได้นะครับสำหรับงวดนี้เห็นบอกพ่อแหลมว่าเข้าบ่พ่องวดเมื่อกี้
เขาเขางวดก่อนกับเขาศูนย์สองพ่อก็ซื้อศูนย์สอง
โอ้ศูนย์สองกับเข้า
อืมพ่อซื้อถือ
อืม
ศูนย์สอง
บ่ได้มาตั้งแต่ศูนย์สองเลย
ศูนย์สองก็ถือ
บ่ได้คำนวณนี่นะ
เนี่ยคำนวณ
อ๋อแล้วงวดต่อมาได้อหย่างว่างวดเบื้องล่าสุดนี่ได้อย่าง
ได้สามตัวแล้วหกเก้าสองแล้วซื้อบ่กลับ
หกเก้าสอง
ซื้อบ่กลับถือ
หกเก้าสองก็ถือ
มัน
โตด
ถือโตด
อืม
ถือแต่โตด
บ่
ไปซื้อตัวอย่างก่อนแก่น <laughs> หกเก้าสองบ่กลับ <laughs> เขายังว่าบ่กลับเลย
บ่ถือ
อืม
ได้จักบาท
ถือถือโตดหกสิบ
บ่อืม
ก็สองตัว
บ่เออถือว่าโชคดีแสดงว่าสูตรนี่มันลงล็อกพอดีมันบอกงวดนี่สูตร
คันเอาเบิดสู่ตัวทั้งสิบตัวมันลงสู่งวดงวดก้อนกับเจ็ดสองกันยังเขาเนาะเจ็ดสองกับเขา
บ่ อ๋อ มันเข้าล็อกพอดีบ่
ศูนย์สองกับเขา เก้าห้ากับเขาถืองวดละสิบบาทซื้อหลายบ่ถือ
บ่ บ่คือบ่ถึก
บอกเขาถืออยู่
เออต่อไปต้องบอกให้ เอฟ ซี นะครับพ่อแหลม
บอกบอกเขาถืออยู่
บุรีรัมย์ บ่
มันเจ้าของซื้อเองสากสาก <laughs> อืม
บ่เลขคำนวณ อ
ซื้อืเองบ่ค่อยถือ
ม บ่
มันบอกเขาซื้อถืออยู่
บ่อ๋อได้ทั้งเลขวิ่งเลขนี่เนาะ
ได้
ผมบ่ได้มาตามหลายงวดนะครับ
งวดนี้ได้แล้ว
บ่ให้พอเฮ็ดไว้แล้ว
หกสามเก้าเก้าสามหก
ได้ตัวเดียวบ่สำหรับสามตัว
สามหก
บ่
สามหกสามห้านี่ที่ซื้อ
สามตัวที่พ่อเน้นเด้
แล้วเก้าสามหกนี่แหละ
เก้าสามหกสองตัวพ่อ
สองตัว
สองตัวล่าง
สองตัวล่างสองตัวล่างมักสี่หก
สี่หก
มักสี่หก
อืมงวดวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี่ผมจะให้เบิ่งพอเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วท่านผู้ชมนี่เขียนไว้มาเอาเลยครับอยู่ข้างฝานี่ละมาเดี๋ยวพอเพิ่นจะเขียนไว้แต่ละงวดแต่ละงวดนี่เด้นี่นี่อันนี้งวดวันหนึ่งนี่นี่เก้าสองหกหกสองเก้านี่นะเพิ่นเขียนไว้บัดนี้มางวดนี้ตัวนี้ละเบิ่งเอาท่านผู้ชมนั่นตัวนั้นเขียนไว้เนาะสำหรับแนวทางสามตัวพอแหลมนะครับสองตัวก็ตามที่เพิ่นว่าแหละสี่หก
ว่าเราหันเต็มเต็มเลยแหล้วสามตัวบ่กลับเลย
โอ้เสียดายหกกลับผมบ่ได้มาเอาแต่ว่าผมได้มาเอาโทรมาถามคุณพ่อนี่ได้แล้วนี่ครับ
ตอน
อืม
โทรมาแม่ก็นั่งอยู่พ่อก็นั่งอยู่
เนาะ
พ่อถามว่าพ่อได้เลขตัวใดผมบ่ถาม
บอกก็ถามแต่คุณแม่นะคุณแม่บอกไปเนาะอันนี้ก็เป็นนี่ครับเก้าสามหกนะครับ ของคุณพ่อแหลมเนาะ อ่ะลองดูครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อเผื่อลองแนวทาง อันนี้เป็นงวดที่สองนะครับ แต่พ่อเข้ามาตั้งแต่ศูนย์สองเจ็ดสองแล้วนะครับ เป็นงวดที่สาม ลองดูครับสำหรับงวดนี้ของคุณพ่อแหลมนะครับ
เจ็ดสองกับคือ